สวัสดีจ้า พบกับยายซิ้มพาแซ่บพาทำกันอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ยายก็สิมานั่งอั่นเคี่ยนหน่อไม้ก่อนเด้อพี่น้องนี่หน่อไม้ต้ม อันหลานเอามาให้แต่จังหวัดขอนแก่นเด้อ พอดียายก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ก็มันบ่ได้ทำกิน มื้อนี้พอดีมีเวลาก็เอามาอั่น อั่นเฮ็ดซะก่อนพี่น้อง คิดว่ามื้อนี้สิหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเด้อ แต่ว่ายายสิเคี่ยนหน่อไม้ซะก่อน เคี่ยนหน่อไม้แล้วก็สิเอาไปต้มอีกจักรอบหนึ่งเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ยายบ่มีย่านางเด้ แต่ว่ามันจักสิไปหาไสเนาะ เราก็รถกับข้าวก็บ่มาขายก็เอ้า หมกหน่อไม้แบบนี้ล่ะ บ่มีย่านางก็บ่เป็นหยังดอกหมกได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเคี่ยนหน่อไม้นำยายเด้อ ไปบัดทีนี้มาเบิ่งยายเฮ็ดกันว่าหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นมันสิออกมาเป็นจั่งใดพี่น้อง สูตรยายซิ้มเด้อ บัดนี้ยายก็เอามาต้มก่อนพี่น้อง เดือดแล้วเด้อ ต้มเสร็จแล้วเราก็สิได้เอาไปอั่นหมกเนาะ ไปปรุงเครื่อง เตรียมใบตองกันเด้อพี่น้องเด้อ ใบตองอั่นเขาเอามาให้ก็บ่ได้ตากแดดดอก มันบ่มีแดด ฝนมันตกนำล่ะ ฝนรินแซงแซะแซงแซะบ่มีแดด เดี๋ยวยายสิเอาลงมาเฮ็ดข้างล่างเฮ็ดก่อน มันจั่งสิถนัดเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งสิสะดวกสบายจักหน่อย เฮ็ดเทิงโต๊ะมันแคบ เตรียมของกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ด เฮ็ดไม้กัดก่อน เสร็จใบตองเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันเป็นกรอบๆอยู่เด้อนี่ ย่านเดี๋ยวเอาไปลนไฟก่อนอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีแดดตากเนาะ เขาเก็บมาให้ ตัดมาให้ เดี๋ยวจะไปลนไฟอยู่ดอก แต่ว่าสิลองมันก่อนนะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ ห่อได้ก็ห่อ ห่อบ่ได้ก็เอาไปลนไฟ เท่านั้นเนาะพี่น้อง บ่มีแดดเด้ เดี๋ยวยายสิตำข้าวเบื่อก่อน อันนี้เตรียมเครื่องมาเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมีข้าวเบื่อ มันสิขาดก็คือยานาง อ่ะ เอาส่ำนี้แหละพี่น้อง ตำพอปกๆเป๊กๆก็พอละ เฮ็ดง่ายๆเนาะ โขลกพริกแกงเด้อบัดนี้พี่น้อง เสียงก็ดังดัง ซื้อกินง่ายกว่าบ่พี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดกินนี่มันก็ มันก็อีกบรรยากาศหนึ่งเด้เนาะ เหมือนเรามีกิจกรรมเราได้เฮ็ดอันนั้นอันนี้จั่งซี้ อยู่ซื่อๆก็อยู่บ่เป็นเด้เนาะพี่น้องเนาะ อ้าย เมื่อยอยู่เด้อนี่ ตำทั้งข้าวเบียร์ตำทั้งพริกแกงนี่ อ่ะ เรียบร้อยแล้วล่ะบัดนี้ นี่เครื่องมันเด้อ เดี๋ยวเด็ดผักก่อน เครื่องก็สิมีส่ำนี้ล่ะ อัน พอดียายไปต้มน้ำปลาร้ามา ปลาร้ามันบ่มีน้ำมันมีแต่โตแหม ยายก็เลยจักว่าสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยอั่น ไปต้ม เนี่ย ก็ได้น้ำปลาร้ามาแบบนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆสูตรยายซิ้มเด้อ อันแม่ครัวสมัครเล่น หาเฮ็ดหาอยาก พาแซ่บพาทำแหละพี่น้อง บัดนี้ก็เตรียม อัน อ่า ใส่พริกแกง สูตรของยายซิ้มเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดบ่คือบ้านคือเมืองเขาก็อย่าว่ากันเด้อ ข้าวเบื่อ น้ำปลาร้าที่ยายไปต้มมานั่นล่ะ ใส่น้ำปลาจักหน่อย คนให้เข้ากันเด้อ ใส่ลูกโดดพี่น้องใบมะกรูด ผักอีตู่ คน คนให้เข้ากันก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้เราก็สิห่อแล้วเด้อบัดนี้เด้อ มา นี่ ลองเบิ่งก่อน มันสิแตกบ่ดอกใบตองน่ะ มันแข็งอยู่มันบ่นิ่ม ลองห่อเบิ่งจักหมกก่อนพี่น้องถ้าบ่คือก็สิเอาไปลนไฟเด้อ โอ้ มันแตกอยู่ เดี๋ยวไปลนไฟก่อนพี่น้อง ลนไฟแล้วก็เป็นสี อั่น เฮ็ดง่ายขึ้นเนาะมันนิ่มเนาะ นี่ล่ะสูตรโบราณเพิ่นบอกเด้อพี่น้อง ตัดใบตองมาต้องไปตากแดดซะก่อน จักหน่อยหนึ่งให้มันนิ่มๆ แต่ว่าบ่แม่นไปตากจนแห้งจนกรอบก็บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่มันก็ห่อง่ายกว่ากัน ยายก็สิเฮ็ดง่ายๆแหละพี่น้องเพราะว่าใบตองก็มีตัดมาก้านเดียว ย้านบ่พอ ก็เลยประหยัดใบตองนำแหน่ นี่ เอาพอใช้ได้ที่จริงมันจะต้องใส่สองใบ ยายเลยใส่ใบเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ย้านใบตองบ่พอนำ จักสิแซ่บบ่ดอกพี่น้องเอ้ย ยายก็มือสมัครเล่นเนาะ มักเฮ็ดมักทำแหละพี่น้อง มักยาก <laughs> เออ บ่แม่นมักยากดอกมักทำเนาะหาแนวเฮ็ด หาแนวเฮ็ดมาสู่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ สิพอบ่น้อใบตอง พออยู่ดอก พอบ่พอก็ต้องให้พอเด้อ มาเบิ่งนำกันบัดนี้พี่น้อง ได้เวลาแล้ว กล้องก็สิส่ายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มือหนึ่งจับกล้องเด้อพี่น้อง ฮ้อนห่วยห่วยอยู่บัดนี้ เดี๋ยวยายสิเอาไปซิมเบิ่งจักหมกหนึ่งเด้อ นี่ มา บัดทีนี้ได้เวลาแล้วพี่น้อง ได้เวลาพาแซ่บ หน้าตาเป็นตากินเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนๆเลยเด้อนี่เด้อ มา มาซิมนำกันบัดทีนี้ เป็นจั่งใด โอ๊ย ฮ้อนแท้ เดี๋ยวเป่าจักหน่อยก่อน อืม แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ อ้าว คลิปหน้ายายจะหยังมาสู่อยู่สู่กินก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ยายต้องขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า